สวัสดีค่ะท่านมาแล้ว <chuckles> พี่
อ้ามาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
แจ้พี่แจ้ของน้องๆ
ขอ
<chuckles>
วันนี้น้องออมหรืออ่าท่านไหนครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะน้องออมกับน้องเปิ้ลค่ะ
น้องออมเปิ้ลครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
รองแจ้ครับผม
สวัสดีค่ะท่านรองแจ้คะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะรอง รองแจ้ออมออมจั่วหัวไปว่าเดือนนี้เนี่ยเราเจอกลอุบายโจรออนไลน์ที่หลอกลวงไปมูลค่าสูงถึงสองพันล้านไหมคะพี่แจ้จากข้อมูลที่พี่แจ้ส่งให้ออมเนี่ย
อ๋อเอาข้อมูลอันนั้นคือสามปีหกเจ็ดเดือนสามปีเจ็ดเดือนใช่ไหมฮะอันที่จะที่
อ๋อ
อ๋อ
หมายว่าไม่ไม่ใช่เดือนเดียวนะอ่าเอาเจ้าโทษทีครับโทษทีเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเป็นข้อมูลที่ว่าเอาของเดือนใช่ไหมครับของเดือนนี้สักครู่นะครับ
ของเดือน
เอาเราเปิดสถิติดูกันเลยนะครับจะจะได้
ค่ะ
ค่ะ
รู้ว่าในอ่ามันมีสามปีสามปีเจ็ดเดือนนะครับกับในกรณีที่ว่าอ่าเดี๋ยวนะครับสักครู่ครับอ่าโอเคครับที่ส่งมานะครับเอาเดือนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การแจ้งความในเดือนเดียวนะครับของหนึ่งมีนาหนึ่งหนึ่งถึงยี่สิบยี่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ดตุลานะครับขณะนี้คดีออนไลน์เราเนี่ยนะครับปริมาณคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยครับประมาณ
ค่ะ
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เรื่องนะครับ
ค่ะ
รวมเอาความเสียหายนะครับนะครับสองสองพันห้าร้อยกว่าล้านบาทเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยกว่าล้านบาทถ้าเฉลี่ยเนี่ยประเทศคนไทยเนี่ยเสียหายไปแล้วเนี่ยต่อเฉลี่ยต่อวันตอนนี้นะเฉพาะเดือนตุลาที่ยังไม่ครบเดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบหกล้านบาทต่อวันครับผม
โอ้ โอ้โห
อันนี้ครับ
อืม
ก็แสดงว่า
อันนี้ตุลานะ
ก็ยัง
มิ
ตุลาเดือนนี้เดือน
เยอะอยู่นะคะ
มิ
นี้เดือนนี้
มิจฉาชีพยังพยายามแล้วก็ยังมีคนที่เอาล่ะตกเป็นเหยื่อเอาว่าอย่างนี้เหอะอีกจำนวนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ สองใช่ครับสองพันกว่าล้านในในเดือนตุลาซึ่งครบเดือนเนี่ยนะฮะสองพันกว่าล้านแต่เราตัดหนึ่งตุลาถึงยี่สิบเจ็ดตุลาหกแปดเราเสียหายไปสองพันกว่าล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็จำนวนเคสดีก็อย่างที่ว่านะครับก็คือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เรื่องในเดือนตุลาที่เดือนเนี่ยที่ผ่านไปได้หนึ่งวันเนี่ยนะครับรวมแล้วสามสิบวันที่ผ่านมาครับผม
อ๋อ ค่ะ โอ้
ครับ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่ม
ตอนนี้เดือนตุลาเดือนเดียวนะเราไม่ได้เราไม่ได้ตัดทั้งสามปีเจ็ดเดือนหรือสามปีเจ็ดเดือนก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้เอาง่ายๆเลขกลมๆนะครับเราเสียหายไปแล้วหนึ่งล้านคนหรือหนึ่งล้านเคสไอดีแล้วก็มีความเสียหายไปหนึ่งแสนล้านบาทนี่นะครับระงับเงินไว้ในท่อที่ธนาคารหนึ่งหมื่นล้านถ้าจำง่ายๆเลขหนึ่งหมดเลยในสามปีเจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อตอนนี้คือเรายังระงับเงินไว้อยู่อ่าหมื่น
แต่เอา
แล้วระงับในท่อไงฮะหมายว่าสมมติว่าสมมติว่าเราโดนแล้วมันรู้แล้วก็สามารถรับเงินทันอาจจะอยู่ในแถวสองแถวสามแล้ว
ล้าน
อืม
ก็ระงับเงินทันแต่ว่ามันปนเปื้อนเรายังไม่สามารถที่คืนคืนให้กับผู้เสียหายได้เลยเพราะเนื่องจากผู้เสียหายรู้ว่าพอจะมาแจ้งช้าแล้วเงินมันไปแถวสองแถวสามแล้วมันมีปนเปื้อนในกอในขอในงอเงินใครก็ไม่รู้ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีโครงการที่เกิดขึ้นเขาเรียก
ค่ะ
Managed Cashback หรือโครงการเรียกว่าปิดบัญชีตามล่าคว้าเงินคืนอันนี้เริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
แรกมาจากกองบัญชาการไซเบอร์ตอนเมษาหกแปดที่ผ่านมา แต่
ค่ะ
ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรต่ายและก็ท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ท่านธนาชูวงศ์เนี่ยเป็นรองผบตรดูแลเรื่องนี้นะครับและตั้งศูนย์วอลลุ่มขึ้นขึ้นมาใหม่เลยศูนย์นี้เป็นศูนย์วอลลุ่มที่ที่ขึ้นมาใหม่ว่าเฮ้ยอย่างนี้เราต้องเร่งเอาขณะเกิดเหตุและไล่ล่าเอาเงินคืนแบบบัตรนาวเร็วๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าต้องต้องคืนเลยไม่ใช่ไปรอแช่อีกสามปีแปดปีคดีถึงที่สุดพอดีเราแย่เลยนะครับประชาชนแย่เราจะ
ค่ะ
อืม
อืม
ทำยังไงให้เร็วขึ้นก็เลยมีการปรับกระบวนการเพราะมิจฉาชีพเนี่ยมันไปมันเปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยมันเปลี่ยนแผนประทุษกรรมไปเรื่อยและตอนนี้มันเป็นวาระแห่งโลกโลกนะ
ค่ะ
ค่ะ
โลกคือนานาชาติไม่ใช่วาระแห่งชาติอย่างเดียวมันหนักหน่วงจริงๆไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวครับนักการเมืองเราหรือว่าจะเป็นประชาชนทุกข้าราชการพลเรือนเราทั้งทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักของชาติไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนเราจะมองเรื่องยาเสพติดแต่ตอนนี้นักข่าวออกทุกวันเนี่ยถามว่าระหว่างยาเสพติดที่ออกกันอยู่เนี่ยกับออกเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยอันไหนข่าวหนักกว่าเนี่ย
ค่ะ อ๋อสแกมเมอร์นี่ก็เรื่องใหญ่อายาเสพติดก็เรื่องใหญ่แต่สแกมเมอร์นี่คือแบบ
ใช่ไหมฮะ ใช่
เห็นกันเลยว่า
มัน มันมันเห็นเลย
หลอกคนบริสุทธิ์ตาสีตาสาเลยเหยื่อนี่คือแบบเอายาเสพติดบางทีเหยื่อเป็นไม่รู้ไม่รู้เรียกว่าเหยื่อได้หรือเปล่านะยาเสพติดใช่ไหม
ใช่ครับ อืม ยาจิตตาตั้งใจมันมันคือคือโคเตอร์สแกมเมอร์คือคุณป้าอย่างที่ผมไปเจอเขานั่งอยู่เฉยๆจะอยากจะลงทุนนักเกษียณแล้วหรือพวกเราเนี่ยดีเจน้องเปิ้ลน้องออมเนี่ยนั่ง
แต่ว่าอันเนี้ย ค่ะ
ค่ะ
เฉยๆมันเอาตังค์เราไปผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปเล่นเรื่องพนันกับคุณนะผมไม่ได้ไปเสพยาบ้าคุณนะแต่คุณเอาตังค์ไปได้ไงอ่ะถูก
เออเราไม่ได้สมัครใจอ่ะอ๋อ
อืม
ต้องไหมฮะ
ค่ะ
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 อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้อันนี้
ล่าค่ะพี่แจ้ล่าสุดเนี่ยที่พี่แจ้เล่าให้ออมฟังว่าอ่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะภาพรวมหลายๆหน่วยเลยก็ลงไปอย่างมีที่ไปปฏิบัติการล่าสุดที่บอกว่าเป็นโกดังนี่เป็นเป็นเคสแบบไหนหลอกลวงแบบไหนแล้วเราไปได้อะไรมาบ้างคะ
อย่างนี้ครับศูนย์วอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ที่ผมว่าเพิ่งตั้งขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับศูนย์วอลลุ่มก็เรียกว่าวอลลุ่มตลอนะครับนะครับเป็นวอลลุ่มตลอนะครับเกี่ยวกับเรื่องปราบเรื่องไซเบอร์นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับเขาเรียก
ค่ะ
anti anti cyber scam center ศูนย์ anti cyber scam center เนี่ยเป็นศูนย์ที่อย่างเช่นคุณป้าที่ออกข่าวไม่กี่วันนะครับที่ออกข่าวว่าคุณคุณยายท่านนี้เอาเรียกผู้เสียหายท่านนี้แล้วกันผู้เสียหายท่านนี้ขณะผมไปบ้านที่ท่านที่เกิดเหตุเลยอยู่ที่ดินแดงที่กรุงเทพมหานครก็ไปบอกครับขณะนี้คุณลูกซึ่งเป็นดรมิ้นเนี่ยแกเป็นห่วงนะครับก็เลยไปแจ้งก็เลยอยากก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับนะครับไปแจ้งตำรวจแต่ยังลงมาจากวันไม่ได้เพราะว่าผู้เสียหายคือคุณแม่ไม่ได้มาเองสายตัวสายตัวสอนอดินแดงก็เลยไปบอกนะครับกับผู้เสียหายก็ไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็เลยต้องไปดูที่เกิดเหตุเอง แล้วเข้าแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยส่งให้กับ war room ตลเขาเรียกว่าศูนย์เนี่ยนะครับที่เนี่ยครับ
อืม
anti นะครับ anti cyber scam center เนี่ยนะครับหรือว่าศูนย์ศูนย์ข้อมูลของเรียก
ค่ะ
war room ของตล war room ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ก็เช็คเลยครับ latitude longitude เนี่ยเงินโอนกำลังโอนไปไหนนะครับโอนไปอย่างไรละคือแบบแบบปัจจุบันทันด่วนเลย เราก็จะสามารถระงับเงินได้เร็ว อย่างนั้นผู้เสียหายต้องรู้เร็ว และต้องมาแจ้งความเร็ว แต่ในเคสของคุณผู้เสียหายท่านนี้หรือคุณคุณยายท่านนี้ท่านท่านไม่ยอมมาแจ้งความ ท่านบอกท่านจะต้องลงเสียอีกสักแสนหนึ่งตอนนี้เสียหายไปสิบกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
ผมเข้าไปคุยเองพยายามเอา
ค่ะ
โน้ตบุ๊ก iPad ไปเปิดนะครับนี่ครับจะเห็นเลยว่าในกอนะครับนี่คือนี่คือของในกอซึ่งเป็นมิจฉาชีพท่านโอนไปทั้งหมดสิบห้าบัญชีโอนที่ไหนที่ปราจีนบุรีเชียงรายสระแก้วหนองคายโอนหลายที่มากในสิบห้าไอ้ในโทษที
อ๋อ ค่ะ
เอ่อมันไปกดกดเงินหลายที่มากในสิบห้าบัญชีนี้
อืม
ก็พยายามอธิบายให้ท่านแต่ว่าเมื่อผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยอยู่ในพะวงนะฮะอยู่ในพะวงซึ่งตรงนี้อย่าใช้คำว่าโง่เด็ดขาดไม่ใช่นะครับไม่ว่าคุณจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือจบหรือไม่จบแล้วแต่แต่ถ้าคุณอยู่ในพะวงของ
ค่ะ อืม
hybrid scam หลอกให้รักเรียกว่า romance scam หลอกให้ลงทุนเรียกว่า hybrid scam ตอนแรกรักปะนะจ๊ะจ๋าแต่ตอน
ค่ะ
ค่ะ
นั้นคือคุ้นเคยกันเรื่อยๆก็กลายเป็นลงทุนรู้จักทางไหนอะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไฮบริดเหรอคะ
ถ้ารู้จักทางแพลตฟอร์มก็พูดได้เลย
อันนี้
แพลตฟอร์มก็ต้องยอมรับคือจาก
ค่ะต้อง
Facebook และ TikTok
อัน
นะครับ
ค่ะ
นี้อันนี้เคสเป็นไฮบริดเหรอคะ
ซึ่งบริษัท อันนี้คือ hybrid scam
อืม
hybrid คือตอนแรกนี่จ้าจ๋าก่อนคือ
ค่ะ
romance scam นะครับจ้าจ๋าจ้าจ้าจ๋าก็
อ๋อ
ค่ะ
กลายเป็นที่รักนะครับจ้าจ๋าก็กลายเป็นมาร่วมลงทุนกันนะ
อืม
ค่ะ
สองสอง
ลองแจ้งค่ะ
หนึ่ง
ลองแจ้งอยากให้เล่าให้ฟังว่าเหมือนคุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าเอ้ยแบบนี้มันว่าคุณคุณคุณเหยื่อท่านนี้ค่ะผู้เสียหายท่านเนี้ยเขาเจอรูปแบบไหนยังไงคะทำไมเขาถึงยังขนาดตำรวจไปหาแล้วยังไม่เชื่อยังอยากจะโอน
มา มาเป็น อา
ไม่เชื่อ
เป็นโพรไฟล์
ผมไปเองก็ไม่เชื่อครับยังบอกผมเป็นตำรวจปลอม
เป็นโพรไฟล์หลอกไหมคะ
อย่างอย่างนี้ครับอาถูกต้องคือคือเนี่ยท่านรู้จักทาง
ค่ะ
TikTok
อืม
นะครับ
อ่าค่ะ
แอปหนึ่งอีกแอปหนึ่งรู้จักทาง Facebook เสร็จแล้วเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆก็สนิทชิดเชื้อก็ดึงเข้ามาในไลน์ก็คุยในไลน์ไปเรื่อยภายในเดือนหนึ่งคุยไปเรื่อยให้เรามาลงทุนกันนะจ๊ะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลงทุน
อ่า
ลงทุนก็โอเคมีการเทรดอ่าแล้วเทรดทองอันหนึ่ง
อาค่ะ
แอปเทรดทองเองอีกอันหนึ่งแอปเทรดเกี่ยวกับเงินเอ่อเงินตรานะครับเกี่ยวกับเรื่อง
เงินตรา
ค่ะ
เงินเอ่อ
ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยน
เงินแลกแลกเหรียญนะฮะอ่าแลกเหรียญเนี่ยก็เศษของสองอันนะครับอันนึงก็แอปหนึ่งก็มาสักห้าล้านอีกแอปหนึ่งก็มาสักสี่ล้านกว่าก็รวมแล้วมาสิบสิบล้าน
ค่ะ อ๋อ พวก Crypto อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ
สองมาสองคนในคราวเดียวกันนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมท่านนี้ก็บอกว่าอดีตเคยเป็นข้าราชการมีความมั่นใจสูงแล้วก็ไม่ได้อยากใช้เงินของลูกนะนี่เงินเขาเองนะฉันเก็บไว้ตอนเกษียณมาจากการมีเงินบำเหน็จบำนาญมาการเก็บเงินมาในชีวิตก็อยากจะลงทุนไม่อยากรบกวนลูกหลานเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือเข้าเข้ามาจีบสองคนเลย อย่างงี้เหรอคะ เขามาจีบผู้เสียหายสองคนเลยอะเหรอคะ
อะไรนะครับ ใช่ครับคนละแอปเลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับคนละแอปเลย
อืม แต่เขาไม่รู้จักกันหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นขบวนการเดียวกัน
เข้ามาพร้อมๆกัน อ่า
เป็นเอ่ออันนี้คิดว่าคงคนละคนละกระบวนการกันแต่ว่าออกมาเข้าเวลาใกล้เคียงกัน
อ๋อ
บังเอิญมาพร้อม
แต่ยังไง
อ้าวโธ่
กันอ่ะ
ใช่ใช่คุณเปิ้ลนะใช่อันนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทางพระเจ้าอยากจะบอกนิดนึงครับว่าไอ้โปรไฟล์หล่อๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับนะครับแล้วคุยกับเราดีๆต้องระมัดระวังพวกนี้มีจิตวิทยาไม่ธรรมดา
เป็นคนไทยเหรอคะเขาใช้โพรไฟล์คนไทยไหมคะ
จิตวิทยาสามารถว่าขนาดผมเอง โปรไฟล์สวยหล่อ
อืม
จิตวิทยาขนาดว่าผมเองเนี่ยไปถึงบ้านผู้เสียหายที่ดินแดงนะฮะเอาตำรวจสนดินแดงไปท่านยังไม่เชื่อเอาละกัน
ค่ะ อืม
ผมก็อยากเปิดว่าเนี่ยมันโอนเงินไปไหนโอนเวลาเท่าไหร่กดตู้ไหนอำเภอไหนตำบลไหนผมรู้หมด และก็สามารถเอา
ค่ะ
Cyber Check Cyber Check เนี่ยเอาเอาเลขบัญชีทั้งหมดในสิบห้าบัญชีมาใส่ในถังของ Cyber Check แอปพลิเคชันของสำนักของตำรวจไซเบอร์ให้เขาดูเดี๋ยวนั้นบัด
ค่ะ
now เลยนะทั้งหมดนี่คือบัญชีม้าที่มีการแจ้งความแล้ว นะครับเรื่องม้าดำ
โอ้ทั้งทั้งสิบห้าบัญชีเลย
แล้ว
ไม่ใช่บัญชีใหม่เลยเป็นบัญชีที่ใช้ซ้ำๆเลย
ทั้งหมดเลยครับเป็น บัญชีที่แจ้ง ใช่ครับบัญชีที่แจ้งแจ้งความแล้วแสดงบัญชีแ
อืม
ค่ะ
จ้งความแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเป็นบัญชีม้าดำเลยฮะยังเรา
อ๋อ
มันแต่มันยัง
ไม่ใช่เทานะดำเลยนะม้าดำปีเลยนะเนี่ย
มันยังโอนเข้า มันมันดำปีเลยเนี่ยปัญหาก็ยังยังโอนเข้าได้โอนเข้าได้จริงๆบัญชีม้าดำมันต้องโอนเข้าไม่ได้แล้วนะที
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี้บัญชีม้าดำมัน
เออนั่นน่ะสิ
ที่ ที่ช่วงนั้นที่ล็อกบัญชีกัน
โอนเข้า
อันนี้ไม่โดนเหรอคะ
ค่ะ
เอออย่างอย่างเงี้ยมันบัญชีม้าดำแต่ว่าเราเนี่ยบัญชีนั้นเขาเขายังใช้ได้นี่เดี๋ยวผมต้องไปดูในเรื่องขั้นตอนว่าเอ๊ะเป็นบัญชีที่รับแจ้งความแล้วทำไม เหยื่อยังโอนเข้าไปได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยนะครับถ้าเป็นบัญชีที่แจ้งความแล้วเนี่ย ใครจะโอนอีกไม่ได้ละโอนเข้าไม่ได้ต้องเด้งออกเด้งออกนี่พี่โอนเข้าได้ไม่ได้โอนเข้าได้ไม่พอนะมันยังมันยังไปกดหน้าตู้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องไปดูในดีเทลเกี่ยวกับธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารว่าทำยังไงสมมติว่าเป็นบัญชีบัญชีม้าที่มันมันเป็นถูกถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องปิดให้ได้เลยมันต้องแบบไม่ให้ใครโทรโอนเข้าได้เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่สองที่พระเจ้าส่งสลิปให้ดูไปเมื่อกี้นี้ครับ อยากให้ท่านดูสลิป
ค่ะ
ผู้เสียหายท่านนี้บอกว่านี่ไงในไลน์เขามีการเขามีการได้ตั้งสองล้านสามล้านเห็นสลิปไหม
อ่า
ผมก็เอาสลิปมาตรวจสอบ
อ๋อ
อ๋อ
เอ่อ คือส่งสลิปปลอมเข้ามาให้ผู้เสียหายดู
ค่ะ
มาในกลุ่มไลน์เลย
ว่าลงทุนแล้วได้เงิน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เขาได้จริง
อา
เห็นไหมฉันได้จริงเขาได้จริงเห็นไหมครับ
อา
เอาผู้เสียหายที่คุยจะจะเป็นผู้ชายเนี่ยก็เอาสลิปมาให้ดูนี่ไงฉันได้ไหมตั้งสองล้านใช่ไหม
อา
อ่า
แล้วตอน
อืม
แต่
อา แล้วตอนตำรว
อาจจะสลิปปลอม
ค่ะ
นี่นะครับคุณเปิ้ลคุณออยฮะ แต่สลิปปลอมเนี่ยดูง่ายๆ
ค่ะ
ขออนุญาตธนาคารกรุงไทยนิดเดียวกรุงไทยตอนนี้วันที่สามเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบเอ็ดเลยเอาสามสิบเอ็ดเลยที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
หัวของธนาคารกรุงไทยเมื่อก่อนคือสีฟ้าแต่ปัจจุบันเขาเป็นสีเทาและออกดำเนื่องจากว่าอยู่ในงานพระราชพิธีสำคัญ
อ่า
ค่ะ ช่วงไว้อาลัย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องแต่งดำหรือเทารูปพวกเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับหนึ่งสองครับ
อ๋อ
เลขที่อ้างอิงของธนาคารกรุงไทยไม่ใช่มีไม่ใช่เป็นตัวเลขอย่างเดียวมันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยอันที่สองนะ
ค่ะ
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 สาม คิว อาร์ code ใช้ไม่ได้ จะมี คิว อาร์ code อยู่ในแอปสลิปนั้นให้ตำรวจไปเช็คแล้ว
อ่า
คิว อาร์ code มันใช้ไม่ได้เป็น คิว อาร์ code ปลอมไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
อืม
อะไรได้สี่ชื่อเขียนผิด นะเช่นนายธนงศักดิ์เขียนไปทองอสอสอีกรันมาอ่านธนงศักดิ์ไม่ได้อย่างนี้ครับและโอนได้รับเงินมาสองล้านงั้นเราจากการดูสลิปขออนุญาตกรุงไทยเนี่ยนะครับนะครับดูแล้วเนี่ยมันเป็นสลิปปลอม
ค่ะ
อืม
ชื่อของที่โอนไปชื่อก็โอนไปตัวเขียนธนงศักดิ์ก็เขียนแบบคนไม่ได้เรียนหนังสือมาเลยอ่ะอย่างนั้นเลยครับ
อืม ค่ะ
อืม ๆ
เนี่ยที่ที่เคสของคุณยายเนี่ยโดนผมเอาเอาสลิปมาเช็คแล้วเป็นสลิปปลอมครับ
อืม
อืมก่อนก่อนก่อนหน้านี้ไงคะที่
ค่ะหมายความว่าระหว่างที่ที่หลอกลวงค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ไงคะที่ อ่า ใส่ไปใน ChatGPT แล้วก็ให้พิมพ์ออกมาเป็นสลิปขึ้นมาหมดเลยค่ะ อย่างงี้เลยค่ะ ขึ้นจำนวนตัวเลข
ใช่
ขึ้นอะไรได้หมด เลย ก็เลยน่าจะปลอมลักษณะเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ครับใช่ใช่นี่ครับ
หมายหมายความว่าเคสนี้เนี่ยเขาก็ทำให้ให้เหยื่อท่านเนี้ยเชื่อถือโดยการบอกว่าเนี่ยมันมีการสลิปมีการโอนเงินได้กันจริงๆ
ได้จริง
ได้ผลตอบแทนจริง
โดยส่งสลิปปลอมมาให้
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วช่วงช่วงที่ตำรวจไปกดออดติ๊กต่อง ติ๊งต่อง ติ๊งต่อง แล้วพวกมิจฉาชีพเขาบอกกับคุณยายยังไงคะ ถึง คุณยายถึงไม่เชื่อตำรวจ
มันก็บอกว่าเขาเขาไม่ได้บอกคุณยายหรอกเขาเขาบอกว่าอ่าบอกเราเออบอกอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อตำรวจนะครับอย่าไปเชื่อตำรวจแต่คุณยายก็เชื่อว่าที่ผมเข้าไปคือตำรวจปลอม
อา อืม
แล้วผมเอากำลังไป
อ๋อจาก
ที่แจ้เป็น
ผมไม่ได้
นั้นค่ะ
กองร้อยปอยเปต อะไรอย่างงี้เปล่าคะ? <chuckles>
มันเขาบอกเขาวิดีโอคอลด้วยบางครั้งนะครับแต่อันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเป็นตำรวจคนที่คุยเนี่ยเป็นนักบอกว่าเป็นโปรไฟล์นักอ่าเป็นโปรไฟล์ของผู้บริหารอ่าสถานีช่องหนึ่งสถานีดังช่องหนึ่ง
อา อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเป็น ซีอีโอ
ที่ที่
อะไรอย่างงั้นเลยเหรอคะ?
อาร์ ซี โอ ช่องหนึ่งแต่ที่ผมไปนะเขาบอกไม่เชื่อแล้วครับขอแล้วก็พอผมเข้าไปคุยกับผู้เสียหายนั่งคุยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอคุณเพจสายไหมต้องเอกเอกเพจสายไหมเข้าไปด้วย
อื ม อา ค่ะ
ยืมเงินเอกสักแสนหนึ่งตังค์ที่ไม่มีแหละขอสักแสนหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ใช่แล้วฉันจะเชื่อ
อา
คือเราเข้าไปคุยตั้งนานแล้วเปิดโน้ตบุ๊กให้ดูเปิดสลิปให้ดูเปิด
อ๋อ
location ให้ดูก็ไม่เชื่อครับเดี๋ยวขออีกแสนหนึ่งนะ
ค่ะ อ๋อลองดูก่อนอะแต่ทั้งที่เงินที่โอนไปก่อนให้โอนไปเท่าไหร่ละคะก่อนจะคิดจะโอนแสน
ถูกต้อง โอนไปนั้นโอนตอนนั้นไปเก้าเก้าล้านแปดแสนนั่นไงถ้าจำไม่ผิดเก้าล้านแป
แสนถึง
โอ้โฮ
ดแสนเก้าล้านเก้าแสนเกือบเกือบสิบล้านนะครับสิบล้าน
ซึ่ง
เขาได้อือ
ซึ่งยังไม่ได้คืนเลยถูกต้องไหม
ได้ผลตอบแทนกลับมาบ้างหรือยังคะ
ไม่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 ได้ครับไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้คืนแต่คืออย่างนี้ถ้าเราแจ้งความเร็วนะครับมีการหนึ่งจำไม่ได้ครับผู้เสียหายขณะนี้วอลลุ่มเรามีศูนย์วอลลุ่มของตลใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อแจ้งความเร็วนะครับและเราไล่เส้นเงินได้เร็วเราจะบล็อกเลยเอาตำรวจไปจับที่นู่นเลยนครพนมเชียงรายสระแก้วมุกดาหารขณะนี้เงินกำลังจะไหลไปที่มุกดาหารไปเลยบล็อกตัวเลยแล้วเช็คกล้องวงจรปิดต่อคือขณะเนี้ยเราทำขณะกำลังปฏิบัติการของของผู้กดเงินหรือหรือทำแบบบัตรปัจจุบันเลยแต่เมื่อก่อนมันต้องรอที่สุดแล้วเราไปไล่เงินว่ามีเงินค้างในท่อหรือไม่แต่ปัจจุบันในวอลลุ่มเนี่ยเรามีธนาคารนั่งอยู่กับตำรวจที่วอลลุ่มของตลที่ปทุมวันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
คุณยายเขาได้ค่าตอบแทนกลับคืนมามั่งแล้วหรือเปล่าคะเขาถึงลงเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงที่แจ้ง
อ่า <laughs> ไม่ได้หรอกครับที่ฟังแล้วอ่ะได้คืนมาไม่กี่พันบาทแต่ด้วยความรักด้วย
ในตอนแรกๆใช่ไหมคะตามตามมุกของมิจฉาชีพเลยโอนครั้งแรกแรกก็ได้คืนแหละ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วแล้วอย่างนี้ครับอย่างนี้เอ่อตอนนี้มีมีบางท่านนะครับอินฟูบางท่านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ฟังข่าวอยู่เนี้ยก็บอกตำรวจไทยเนี่ยยังไม่เคยคืนเงินให้กับประชาชนเลยมีแต่ว่าจับแต่บัญชีม้าบัญชีม้าไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท่านไปย้อนดูแต่ข่าวท่านไม่ออกให้ผมไงครับ
ค่ะ
อืม
มาท่านไปออกข่าวแต่เรื่องเวลาไปจับรายใหญ่ๆจับเว็บพนันอะไรนะออกแต่เวลาคืนเงินไม่ได้ออกนะครับ
อืม
สมัยท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เป็นผู้จัดการไซเบอร์และตอนนี้ท่านเป็นรองจเร จนมาถึงพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้จัดการไซเบอร์
ค่ะ
เราคืนเงินไปแล้วเนี่ยสองร้อยสี่สิบกว่าล้านบาทแล้วครับ
ค่ะ
อืม
โอ้
คืนเงินแบบนี้ลักษณะใช้ money cash ได้ครับปิดรีบปิดบัญชีตามล่าแล้วคว้าเงินคืนแต่ตำรวจต้องไล่ให้เร็วนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือไม่ใจตามคดีเข้ามาแจ้งความแล้วก็ค่อยไล่ตามจับเรียกออกหมายเรียกหมายจับไปมีเงินค้างท่อเท่าไหร่ก็ก็อายัดไว้แต่อันนี้มันทำทำภายให้เสร็จภายในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เลย
ค่ะ
มันก็ยังทัน
ค่ะ
งั้นเงินเราให้คืนเป็นรูปเช็คเนี่ยนะครับจากธนาคารต่างๆที่ร่วมมือเนี่ยสองร้อยกว่าล้านแล้วครับผม
ค่ะพี่พี่
อืม
ให้คืนกับประชาชนไปแล้วครับ
ค่ะพี่แจ้ท้ายสุดค่ะถ้าอย่างนั้นอ่าถ้าประชาชนถูกมิจฉาชีพหลอกปุ๊บต้องทำไงคะหนึ่งสองสามจะได้เงินคืนทัน
ค่ะ
หนึ่งนะครับรีบโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับพอหนึ่งสี่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีศูนย์วอลลุ่มเพิ่งตั้งไม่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 นานไงฮะจากนั้นหนึ่งสี่หนึ่งจะรู้ว่าเหตุเพิ่งเกิดปุ๊บเขาจะยิงเข้ามาที่ศูนย์นะฮะศูนย์วอลลุ่มต่อรอ
ค่ะ
หนึ่งรีบโทรหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งก็จะมีการแจ้งโรงพัก
อืม
แจ้งธนาคารในการระงับแต่ตอนนี้มีศูนย์อีกศูนย์หนึ่งอยู่ที่ปทุมวันคือวอลลุ่มนี่แหละครับเขาเรียกวอลลุ่ม anti นะครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
anti cyber
Anti Cyber Scam Center ถูกต้องไหมคะ
scam เสร็จถูกต้องถูกต้องเขาก็จะรีบให้ชุดปฏิบัติการของธนาคารนั่งอยู่ด้วยกันนี่ไง
อ่า ค่ะ
นั่งเป็น buddy นั่งทั้งวันทั้งคืนนี่ครับรีบเลยธนาคารกสิกรครับท่านนะกรุงไทยครับท่าน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ยู โอ บี แค่ทำเลยธนาคารเห็นปุ๊บก็ปั๊บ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 เลยแต่เมื่อก่อนกว่าจะแจ้งกว่าจะไปหมดเป็นวันเป็นเดือนมันไม่ได้ แล้วไอ้ที่ได้ก็ต้องแช่แข็งไว้ที่ไหนฮะที่หมื่นล้านที่
ค่ะ อ๋อที่ค้างท่ออยู่
ธนาคารต้องรอว่าใครปนเปื้อนบ้างนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะพี่แจ้หมายความว่าถ้าเกิดเราเผลอเราพลาดนะไปเจอมิจฉาชีพแบบเผลอไปกดเงินโอนอะไรให้เขาโทรก่อนเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะตอนนี้โทรด่วนเลย
หนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนครับอ่าแต่หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
โทรยากไหมคะโทรยากไหมคะคู่สายเราพอไหมคะ
ตอนนี้มันมี มามามีประชาชนบอกโอ้โหกว่าจะโทรยากตอนนี้เขามีการเพิ่มคู่สายกระทรวงดี
<chuckles>
อ่า
มีการเพิ่มคู่สายมากขึ้นนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะรีบส่งมาที่วอลลุ่มมันเร็วขึ้นไงเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะต้องถามซักถามอะไรมากขึ้นเดี๋ยวนี้เขาส่งมาที่วอลลุ่มเลยฮะวอลลุ่มที่ปทุมวันเลยที่ตล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีชุดเอ่อทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนก็ทำได้เร็วขึ้นไงจึงสามารถคืนได้สองร้อยห้าสิบล้านครับแต่ว่าวอลลุ่มนี้เพิ่งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เองนะครับเพิ่งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วก็หลายท่านบอกว่าเอาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เห็นได้คืนเนี้ยเมื่อก่อนยังไม่มีหนึ่งสี่สี่หนึ่งไม่ไม่มียังไม่มีวอลลุ่มหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยหรือ
ค่ะ ค่ะ
เอ โอ ซี เนี่ยมามีขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
มีมีแชท เอ โอ ซี ด้วยไหมคะถ้าเผื่อไม่ใช้รูปแบบโทรอะค่ะ
รูปแบบออโต้ทก็ก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ
ค่ะ
ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับผม
ก็คือจะบอกว่าช่องทางหลักมีแค่สองช่องทาง
อืม
เอาเอาใช่ครับ
คือโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่ากับถ้าทางออนไลน์ก็คือแค่เว็บไซต์แจ้งความออนไลน์ถูกต้องไหมคะทางแชททาง
ถูกต้อง
Facebook อะไรไม่มีนะ
ถูกต้อง
รับแจ้งทาง Facebook แจ้ง
มันไม่มีไม่มีครับไม่มี ไม่ไม่มีครับไม่มีแจ้งความอะไรอยากจะได้เงินคืนมาหาฉันนะเดี๋ยวฉันจัดการให้มีค่า
อ่า อ่า
อ่าอ่าเพราะมันมีสวมรอยอีก
ธรรมเนียมตั้งหมื่นสองหมื่นให้ฉันนะไม่มีครับ
อ่าค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนั้นคือมิจฉาชีพหาช่องทางหารายได้ว่าฉันคือตำรวจไซเบอร์ปลอม
ค่ะ
ฉันคือตำรวจปลอมฉันคืออะไรปลอมไม่ได้ครับท่านโทรเฉพาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือ
ค่ะ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นแต่ง่ายสุดคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผมนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดให้เร็วที่สุดขณะนี้เราสามารถได้เงินคืนสองร้อยกว่าล้านอย่าไปเชื่ออินฟูบางท่านหรือบางท่านมาพูดออกสื่อทุกวันทุกวันนะฮะว่า
อืม
ตำรวจไม่คืนเงินเขาเลยคุณแต่จับบัญชีม้ามันไม่ใช่ ว่าทำไมไม่ย้อนดูภาพข่าวทำไมคุณไม่มาดูสถิติคดีทำไมคุณไม่มาถามผู้เสียหายที่เขาร้องไห้ดีใจได้เงินคืนบ้างตรงนี้ต้องออกสื่อให้เขาทราบบ่อยๆสิ
ค่ะ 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 ล่าสุดมีน้องคนหนึ่งที่ที่พิษณุโลกไหมคะพี่แจ้พี่แจ้ทราบเคสนี้ไหมที่เขาเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขามีเงินอ่ะเขาก็แบ่งให้พ่อให้แม่เขาแล้วเขาเหลือประมาณสองล้านนะคะแล้วเขาก็เจอมิจฉาชีพเนี่ยค่ะโทรมาบอกว่าอ้างเป็นธนาคารแล้วบอกว่าบัญชีของเขาเนี่ยไปพัวพันสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ
นะครับ อืม อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยรัฐสภาโอนไปให้ตำรวจโอนเงินให้ตรวจสอบแล้วเขาก็หลงเชื่อโอนไป แต่เหมือนเขาน่าจะแจ้งผ่านหนึ่งสี่สี่หนึ่งไหมคะแล้วก็ตำรวจเนี่ย
อืม
อ่ะ
ก็ไปตามแล้วก็สามารถเอาเงินมาคืนให้เขาได้แล้วก็ดีใจมากเลยนะ
ใช่ คืนได้ นี่ไงฮะ
อืม
นี่ไงครับนี่ครับที่ออกข่าวเห็นไหมฮะเช่นเดียวกันนี่คือใช้คือใช้โครงการของ
ค่ะ
Money Cashback ปิดบัญชีตามล่าคว้าเงินคืนและสามารถคืนได้ทั่วประเทศนะครับจะเป็นผู้การหรือผู้กับที่นั่นนะครับคืนเป็นเช็คร่วมกับธนาคารได้เลยนี่ครับเขาได้คืนเลยเพราะเรารู้เร็วแจ้งเร็วตัวเราต้องรู้เร็วนะครับและแจ้งเร็วไม่ใช่ลงทุนเขาไปแล้วสี่เดือนที่แล้วโอ้โหเงินมันไปคริปโตเรื่องก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันต้องรู้เร็วและแจ้งเร็วและตำรวจมีวอลลุ่มตลอแบบนี้ไงครับเรียกว่าเสริม
ค่ะ
ค่ะ
ทัพแล้วเสริมอีกครับผม
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อเรียกว่าน่าสนใจมากก็เอาถึงแม้ตำรวจเขาจะมีวิธีการในการบล็อกแล้วก็เอาเงินมาคืนได้นะแต่ก็
อย่างงั้นเดี๋ยว ค่ะ
ก็อย่าหลงเชื่อง่ายๆพี่แจ้ย้ำเตือนอีกครั้งพี่แจ้ตอนนี้
นิดเดียวได้ไหม พี่แจ้พูดนิดเดียว
อาค่ะ
นิดเดียวฮะคุณคุณออมแล้วก็เปิ้ล
ค่ะ
บอกทุกคนเน้นย้ำบ่อยๆ คุณอยากจะลงทุนกับเขาคุณอยากจะรักแบบ
ค่ะ
romance scam คุณอยากจะ
ค่ะ
ลงทุนเป็น hybrid scam หรือว่าคุณจะซื้อของอะไรต่างขอเบอร์โทรศัพท์เป็นบริษัทใช่ไหมอ้าวกลัวเป็นบริษัทมาขอเบอร์โทรศัพท์อยากรักฉันใช่ไหมขอเบอร์โทรศัพท์และโทรกลับ ต้องติดครับในหนึ่งล้านเคดีไม่ติดเพราะมันเป็นระบบ SIM box ดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ยให้เล่าเหมือนแช่งให้เล่าเหมือนแช่งเช่นเดียวกันขอเบอร์โทรกลับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งคุณและโทรกลับเราต้องโทรกลับได้ถึงแม้คุณบอกว่าเนี่ยฉันโทรมาศูนย์
อืม
เก้า หนึ่งไงรู้ว่าคุณโทรได้แต่ฉันต้องโทรกลับได้ด้วย
อืม
ถ้าโทรกลับไม่ได้ร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซิมบ็อก
อืม
ค่ะ พี่แจ้จะถามจากนิดนึงนะคือพวกมิจฉาชีพมักจะใช้วิธีการเร่งเร้าไหมคือต้อง
ใช่
ต้องรีบตัดสินใจภายในตอนนี้เพื่อไม่ให้เราวางสายหรือมีโอกาสเช็คกลับใช่ไหมเท่าที่สังเกต
ไปอาค่ะ
ถูกต้อง
ที่ฟังมาเนี่ย
ถูกต้องนี่ไงนี่ไงเนี่ยอันนี้ท่านท่านรู้เลยเนี่ยมันเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเราทั้งสองท่านดีเจสองท่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าเอ่อฟังบ่อยรู้บ่อยเนี่ยท่านรู้เลยว่ามันต้องเร่งเร้าใช่เลยครับ
อืม
ค่ะแล้วทำยังไงพี่แจ้คือคนอ่ะพอเวลาถูกเร่งเร้าแล้วกลัวจะพลาดโอกาสกลัว
อ่า
อืม
จะต้องโน่นนั่นนี่ก็รีบเลยไม่เช็คเลย
ต้องลงทุนภายในสิบ นาทีนี้
โอ้โห มันไอธุรกิจไหนมันจะเรื่องเร้าขนาดไหนคงไม่มีแหละครับหนึ่งสองเอาเรื่องเร้าใช่ไหมขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโทรกลับเพื่อนอยากจะลงทุนกันขอเบอร์โทรหน่อย
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวฉันโทรเลยตอนนี้แหละอะไรภายในหนึ่งนาทีนี่แหละ
เดี๋ยวโทรกลับอย่างเงี้ย อ่ะตอนนี้เลยตอนนี้เลยฮะ
อา
พอได้เบอร์โทรแล้วโทรกลับได้เช็ค ไอ พี address ได้ครับ
ค่ะ
แต่ในร้อยแต่หมื่นแต่ล้านอดเช็คดีมันไม่ได้สิครับมันไม่มีเบอร์มันเป็น SIM box แล้วมันเป็นลงที่ไหนมันก็ไปเอาอ่าตอนนั้นผมไปตรวจกับตมไปอยู่ในตึกอ่าอีกสามสิบชั้นแถวห้วยขวาง
เออ
อืม
อืม
เจอซิมของประเทศไทยประมาณสี่แสนห้าหมื่นกว่าซิมแต่หลังบ้านอยู่ไหนครับหลังบ้านอยู่เขมรไอ้เพื่อนบ้านที่กำลัง
โอ้โห
อืม
ทะเลาะเราอยู่เนี่ยนะครับแต่หลังบ้านคอยหลอกเนี่ยแต่ว่า SIM box ไอ้ตัวซิมเนี่ยมันเช็ค ไอ พี ได้แต่มันลงที่ไหนครับอยู่ตึกห้วยขวาง
อืม อืม
ทั้งตึกเลยทั้งสี่แสนกว่าซิมเลย
โอ้โฮ ค่ะ ได้
ค่ะ
เขาใช้ซิมบ็อกไงฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะพี่แจ้พี่แจ้นะวันนี้ก็ได้ความรู้นะจริงๆถ้าเกิดเดี๋ยวโอกาสหน้าขอคุยกับพี่แจ้อีกนะเพราะว่าที่เราเตรียมมาตอนแรกเรามีแบบหลักมีข้อมูลเยอะมากแต่วันนี้เวลาแบบจำกัดจริงๆค่ะพี่แจ้เดี๋ยวคราวหน้าขอเชิญ
ได้ค่ะ อา อืม
ครับผม
ล่วงหน้าเลยได้ไหมคะพี่แจ้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องกลโกงมาอัปเดตต้องคุยกันบ่อยๆพี่แจ้คุยมาเตือนมาย้ำกับคุณผู้ฟังบ่อยๆเพราะว่าต่อให้เราเตือนแค่ไหนมันก็ยังมีคนที่ไม่รู้แล้วก็เหมือนยังยังเผลอตกเป็นเหยื่อนะพี่แจ้นะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะวันนี้ขอบคุณ
ทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ะ
มากๆค่ะ
ท่านครับ